จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเมื่อสักครู่นะครับเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น ซึ่งการขยายประเด็นในวันนี้จะเป็นเรื่องที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งในนพพรคุยข่าวภาคบ่ายนะครับจำได้ไหมฮะที่มีคนไทยเราสองคนนะครับ ข้ามของลักลอบไปเที่ยวอยู่ที่ฝั่งลาว และก็ปรากฏว่าเป็นคนที่ติดเชื้อโควิด -19 ส่งผลทำและก็มีทางด้านสาวซึ่งเป็นแฟนสาวจากสปป.ลาวในสปป.ลาวนี่ครับพาไปเที่ยวผับไปเที่ยวสถานที่หลายแห่งครับไปทานอาหารแล้วก็ปรากฏว่า เจ้าตัวเองก็ติดเชื้อไปด้วยครับ และตอนนี้รัฐบาลลาวนะครับได้มีการประกาศหา ผู้หญิงคนที่ ลักลอบนะฮะนำชายไทยเราสองคนนี้ไปเที่ยวโดยไม่ถูกต้องนะครับไม่ผ่านตม.เป็นการลักลอบแบบ เขาเรียกว่าหลบหนีเข้าเมืองครับผม ตอนนี้เขาก็เลยตามจับนะฮะตามทางด้านตามเรียกว่าตามล่าก็แล้วกันนะฮะ หาผู้หญิงคนดังกล่าวว่า อยู่ไหนตอนนี้ครับเพื่อที่จะนำมา ลงโทษตามกฎหมายครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์เกาะติดสถานการณ์เรื่องนี้ครับนะฮะหยิบมาจากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับ นะฮะทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์เขาก็ตามเกาะติดสถานการณ์ครับในเรื่องนี้นะครับ บอกว่าลาวเอาจริงรับตัวเอื้อยฮักครับดำเนินคดีสถานหนักหลังนำสองหนุ่มไทยเที่ยวสงกรานต์แพร่เชื้อโควิดครับ นะฮะเป็นการรายงานข่าวเมื่อเช้านี้เองครับ โดยทางการลาวนี้รับตัวเอื้อยฮัก ผู้หญิงวัย 25 ปีนะครับเป็นพี่สาวคนสนิทของนักศึกษาและก็นางแบบดัง ผู้ป่วยรายที่ 59 ไปดำเนินคดีอย่างน้อย 3 ข้อหาหนักครับหลังจากที่ลักลอบข้ามแดนที่หนองคายและก็ป่วยเป็นโควิด -19 และทางการลาวเชื่อว่าเป็นต้นตอของการระบาดหนักในประเทศของสปป.ลาวครับ ในขณะที่2หนุ่มไทยก็ถูกตำรวจหนองคายดำเนินคดีก่อนหน้านี้นะครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ได้มีการรายงานข่าวนี้จากประเทศเพื่อนบ้านเราคือสปป.ลาวครับ แจ้งว่าเมื่อวันที่ 30 เมษายนนี้ทางด้านเจ้าที่ด่านตม.ตรวจคนเข้าเมืองของหนองคายได้ส่งตัวนางสาวภาวิดี วิภากร หรือว่าตุ๊กติ๊กครับอายุ 25 ปีครับ เป็นชาวเมืองชัยเชษฐานครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองพร้อมกับนายชิดพลจันขาวอายุ 30 ปี เป็นชาวพนมไพรนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดเกินร้อยครับ ก็รับตัว น้องตุ๊กติ๊กหรือว่านางสาวภาวิดีนี่ครับไปดำเนินคดีที่สปป.ลาวนะครับหลังจากที่ทางการลาวนี่ได้มีการประสานขอให้ส่งตัวมาดำเนินคดี เนื่องจากว่า ลักลอบเข้าออกประเทศครับ ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและก็ร่วมมือกับผู้ป่วยรายที่59เดินทางไปสถานที่ชุมชนต่างๆในสปป.ลาวครับและก็ยังพบว่าเป็นผู้ชักชวนหนุ่มไทย2คนครับลักลอบข้ามโขงครับ เข้ามาที่แขวงสะหวันนะเขตฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดมุกดาหารก่อนที่จะพา2หนุ่มนี้ครับเดินทางไปเที่ยวสงกรานต์ที่นครหลวงเวียงจันทร์ด้วย ลักลอบนะฮะที่แขวงสะหวันนะเขต ตรงข้ามมุกดาหารแล้วก็พาไปเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทร์ และก็เป็นสาเหตุในการนำเชื้อโควิด -19 มาแพร่ระบาดที่สปป.ลาวครับเพราะว่าผู้ชาย2คนนี้ติดเชื้อโควิดครับ ในคำแถลงของพันเอกสายสมิงศรีวิไลครับหัวหน้ากรมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ กรมใหญ่สันติบาลกระทรวงป้องกันความสงบระบุบอกว่าจากการสอบสวนของตำรวจลาวทราบว่าเมื่อวันที่15เมษายนที่ผ่านมานี้ครับทางด้าน น้องภาวดีนะครับพร้อมกับหนุ่มไทยอีก2คน ได้มีการลักลอบเดินทางออกจากสปป.ลาวที่บ้านหมากหนาวเมืองปากงึมนครหลวงเวียงจันทร์ครับไปยังบ้านเดืออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ต่อมาเมื่อวันที่16 เมษายนครับนางสาวภาวดีรู้สึกไม่สบายครับ จึงได้ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลหนองคาย ผลปรากฏว่านางสาวภาวดีติดเชื้อโควิด -19 ครับแล้วก็ได้รับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลดังกล่าว เป็นคนลาวนะครับแต่ว่า มาตรวจอยู่ที่หนองคายและก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลหนองคายครับ ทีนี้ทางตม.ลาวเขาเลยประสานกับเจ้าที่ตม.ของฝั่งไทยเราเพื่อนำส่งตัวนางสาวภาวดีนะครับกลับไปที่สปป.ลาวครับ ภายหลังจากที่อาการป่วยหายดีแล้วนะครับทางนี้จะนำตัวผู้ต้องหานี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในสปป.ลาวในข้อหาละเมิดกฎหมายครับว่าด้วยการเข้าออกและก็การคุ้มครองคนต่างประเทศอยู่สปป.ลาว ผิดกฎหมายอาญาและก็กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและก็ควบคุมโรคของสปป.ลาวและก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าสำหรับผู้ป่วยรายที่59ของสปป.ลาวก็คือนางสาวมอนมีนาสุทธิตาหรือว่าตินาครับสุทธิตาแม่คนหนึ่งชื่อตุ๊กติ๊กอีกคนหนึ่งชื่อตินาแต่ว่าไม่ใช่คริสติน่านะครับเป็นมอนมีนาครับ ตินานี่ก็อายุ25ปีครับเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางแบบที่มีชื่อเสียง และก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่4สาขาการตลาดคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจครับของมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ของลาวนะครับถ้าเผื่อเปรียบไปก็เหมือนกับว่าจุฬาของบ้านเราประมาณนี้ครับแต่ว่าของเขานี่เป็นมหาลัยแห่งชาตินะครับชื่อบอกว่าดงโดกนะครับโอ้คุณนะดงโดกนะครับ โดยน้องตินานี่ก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านโพนสว่างเมืองจันทบุรีฮะนครหลวงเวียงจันทร์ ทีนี้ตามไทม์ไลน์ก็พบว่าน้องตินานี่ก็ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับชาวไทย2คนที่ลักลอบข้ามแม่น้ำโขงเข้าไปเที่ยวที่สปป.ลาวครับ และก็เมื่อ2คนนี้กลับมาถึงเมืองไทยแล้วครับทราบข่าวว่าพวกเขานี่ครับติดเชื้อโควิด -19 ทางนั้นน้องตินาก็เลยไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงหมอครับ ผลปรากฏว่าผลตรวจของน้องตินานี่ครับ ซึ่งเป็นนักศึกษาปี 4 คณะเศรษฐศาสตร์บริหารธุรกิจนะครับเป็นบวกครับ จึงเข้ารักษาอาการป่วยที่โรงหมอมิตรภาพ กระทั่งใช้ Facebook Live ชี้แจงว่าถูกเอื้อยฮัก คือพี่สาวคนสนิทครับที่อยู่ฝั่งไทยครับไหว้วานให้พาหนุ่มคนไทยนี้ไปเที่ยว และก็เอื้อยฮักคนที่อยู่ฝั่งไทยนี้ครับคือนางสาวพรวดีที่ว่านี้ครับ ยืนยันว่าคนไทยคนนี้มีการตรวจโควิดรับรองปลอดภัย แต่ว่ามีชาวลาวครับแห่เข้าไปแสดงความคิดเห็นโจมตีอย่างมากมายจนกระทั่งทนกระแสสังคมไม่ไหวครับก็เลยปิด Facebook หนีครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้น้องตินาครับยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงหมอมิตรภาพและก็จะถูกทางการสปป.ลาวดำเนินคดีด้วยเช่นกันครับ ทีนี้จากไทม์ไลน์นี้พบว่าเมื่อวันที่ 6 เมษายนนี้ผู้ชายไทย2คนซึ่งก็เป็นเพื่อนกับเอื้อยฮักก็คือนางสาวภาวดีนะครับ ได้มีการลักลอบนั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงด้านจังหวัดมุกดาหารนะครับของประเทศไทย และก็เข้าไปพักอยู่ที่โรงแรมสายแพไหม2แขวงสะหวันนะเขตของสปป.ลาวครับ แล้วต่อมานี่ ผู้ชายไทย2คนนี้ก็ไปร้องเพลงคาราโอเกะ จนกระทั่งประมาณ2ทุ่มครับได้นั่งรถโดยสารประจำทางจากแขวงสะหวันนะเขตครับมายังนครหลวงเวียงจันทร์ ต่อมาเมื่อวันที่ 7 เมษายนทางด้านนางสาวภาวดีและก็ชายไทย2คนถึงนครหลวงเวียงจันทร์ครับเข้าพักที่โรงแรมเจียง2เมืองจันทบุรีโดยมีนางสาวมอนมารีหรือว่าน้องทินานะครับ ได้ไปต้อนรับครับ และก็ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 เมษายนนางสาวมอนมีนา หรือว่าน้องตินานี่ได้พาทางด้านตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊กก็คือภาวดีนะครับและก็ชายไทย2คนครับไปไหว้พระที่เมือง ที่วัดศรีเมืองและก็ได้ไปกินไปเที่ยวทั้งร้านอาหารคลับบาร์คาราโอเกะแหมเพียบเลยครับแล้วก็รวมทั้งโรงนวดด้วยครับ จนกระทั่งวันที่ 13 เมษายนชายไทยทั้งสองคนมีอาการเจ็บไข้ทุกทีมีอาการไข้ครับผม ปวดเนื้อปวดตัวครับแต่ก็ไม่ได้พบกับนางสาวมอนมีนานะ แต่ว่าไปเที่ยวด้วยกันนะฮะไปเที่ยวด้วยกัน แต่ทีนี้ พอวันที่ 13 นี่คือมีอาการไข้ปวดเนื้อปวดตัวแต่ก็ได้พบกับน้องมอนมีนาอีกน้องตินาอีกต่อมาเมื่อวันที่ 16 เมษายนครับทางด้านตุ๊กติ๊กหรือว่าเอื้อยฮักครับก็พาชายไทยทั้งสองคนนี้ออกจากโรงแรมแล้วก็เดินทางกลับประเทศไทยโดยว่าจ้างเรือหาปลาลำเล็กลักลอบข้ามแม่น้ำโขง ไปขึ้นฝั่งที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ตอนลักลอบนี้ลักลอบจากทางด้านแขวงสะหวันนะเขตออกจากมุกดาหาร นะครับแล้วก็ไปเวียงจันทร์เป็นนครหลวงเวียงจันทร์ตอนขากลับนี่กลับไปอยู่ที่ฝั่งหนองคายเป็นการลักลอบเข้าแล้วก็ลักลอบออกมาครับ จากนั้นวันที่ 17 เมษายนครับ <coughs> ทางด้านน้องตินาครับหรือว่านางสาวมมีนาได้รับโทรศัพท์จากเอื้อยฮักครับ ว่าทั้ง3คนนี้ติดโควิด -19 หนึ่งในนั้นมีอาการหนักครับ จนกระทั่งวันที่ 19 เมษายนน้องตินาก็รู้สึกไม่สบายครับจึงเดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงหมอมิตรภาพ150 เตียง ผลปรากฏว่า ตรวจเลือดแล้วผลออกมาเป็นบวกครับ จึงถูกแยกตัวออกมารักษาอาการป่วยจนกระทั่งวันที่ 20 เมษายนคณะเศรษฐศาสตร์และก็บริหารธุรกิจของ มหาวิทยาลัยแห่งชาติคือดงโดกครับได้ออกหนังสือด่วนครับเรื่องรายงานผลตรวจเชื้อโควิด -19 ของนักศึกษาโดยระบุว่าน้องตินานี่ครับ หรือว่านางสาวมมีนาสุธิตานักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาการตลาดติดเชื้อโควิดจากผู้หญิงที่มาจากแขวงสะหวันนะเขตก็คือเอื้อยฮักครับ ซึ่งมีสามีเป็นคนไทยนะครับ ขณะที่ทางการสปป.ลาวครับออกคำสั่งวันที่ 20 เมษายน ปิดร้านฟันนี่ 89 บ้านท่าสว่างเมืองชัยธานีและก็โรงนวด นะครับ1111ครับบ้านหนองบอนเมืองชัยเชษฐาครับพร้อมกับสั่งปิดชั่วคราวบางกิจการและก็บางสถานที่รวม 8 แห่งครับพร้อมกับกำชับให้ร้านอาหารกิจการและก็สถานที่ต่างๆครับ ต้องเข้มงวดมาตรการป้องกันของคณะเฉพาะกิจของสปป.ลาวครับ <coughs> สำหรับผู้ชายไทย2คนครับก็คือนายชิดพลจันขาวอายุ30ปีครับเป็นชาวอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ และก็นายธนกิจ อินทริงอายุ31ปีเป็นอำเภอกันเป็นชาวอำเภอกันทรวิชัยมหาสารคามคนหนึ่งอยู่ร้อยเอ็ดอีกคนหนึ่งอยู่มหาสารคามครับ ก็ปรากฏถูกตำรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายครับดำเนินคดีเมื่อวันที่23เมษายนที่ผ่านมาในข้อหาเป็นบุคคลสัญชาติไทยเดินทางเข้าออกไปนอกราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านเขต ท่าหรือว่าสถานีครับตามประกาศในกฎกระทรวงและก็ไม่ผ่านการตรวจจากพนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำเส้นทางนั้นครับและก็ร่วมกันให้ความช่วยเหลือซ่อนเร้นหรือว่าให้ความช่วยเหลือด้วยประการใดเพื่อให้คนต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายให้พ้นจากการจับกุมครับ โดยเมื่อวันที่ 30 เมษายนนะครับตำรวจได้อายัดตัวนายชิดพลและก็นางสาวภาวดีที่โรงพยาบาลหนองคายเพื่อดำเนินคดีหลังจากที่ทั้งสองคนรักษาโรคโควิด -19 หายดีแล้วครับ และก็สารภาพว่ามีการลักลอบเข้าเมืองจริงแต่ไม่ขอให้การในชั้นสอบสวนครับ และตอนนี้ทางด้านสปป.ลาวเองก็ ขอทางด้านตม.ของลาวก็ขอตัวเอื้อยฮักหรือว่าตุ๊กติ๊กครับ กลับไปดำเนินคดีอยู่ที่ทางด้านฝั่งลาวครับ ส่วนชายไทยสองคนก็ถูกดำเนินคดีอยู่ที่ฝั่งไทยครับ และทางลาวเองเขาก็มีการออกบทแถลงข่าวด้วยนะครับของการรับตัวนางสาวภาวดีวิภากรหรือว่าตุ๊กติ๊กนะครับเอื้อยฮักนะครับกลับคืนสปป.ลาวนะครับ หลังจากสิ้นสุดการรักษาครับ โดยทางด้านพันเอกสายสมิงศรีวิไลหัวหน้ากรมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกรมใหญ่สันติบาลกระทรวงป้องกันความสงบนะครับ ได้มีหนังสือออกมาแจ้งครับมีการคำแถลงออกมาด้วยครับ นะฮะ เป็นคำประกาศของทางด้าน หน่วยงานเขานะฮะที่สปป.ลาวครับตอนนี้ก็รับตัวไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับเดิมทีนี้ก็คือทางด้านเจ้าแขวงเวียงจันทร์นี่ ขอล็อกดาวน์เมืองนะครับแต่ว่าทางด้านท่านนายกเองก็ บอกว่ายังไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ทางท่านนายกเองก็สั่งให้ ทางการนี้ครับล็อกดาวน์เวียงจันทร์นครหลวงเวียงจันทร์ครับนะฮะก็เกิดจากนี้ประเด็นนี้แหละครับผมก็คือมีการลักลอบเข้าเมืองของคนไทย2คนแล้วก็ไปติดเชื้อโควิดแล้วก็เขาถือว่าเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดโควิดครั้งใหญ่ของสปป.ลาวด้วยครับนะฮะซึ่งก็มีเอื้อยฮักนี่พาเที่ยวกับทางนักศึกษาปี 4ซึ่งทางนักศึกษาเองก็ได้รับการขอร้องจากเอื้อยฮักให้พา2หนุ่มไทยนี้เที่ยวนะครับหลายที่หลายทางครับเจ้าตัวเองก็ติดเชื้อด้วยนะครับ ทางด้านเอื้อยฮักก็ติดเชื้อผู้ชายไทย2คนก็ติดเชื้อโควิดนะฮะ ก็เลยถูกดำเนินคดีทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวครับ นี่ก็เป็นข่าวที่นำเสนอต่อเนื่องครับนะฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับถ้าเผื่อใครที่อยากจะได้บ้านวันนี้ครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์น2นะครับซึ่งก็เป็นโครงการต่อเนื่องจากเจริญทรัพย์โมเดิร์น1หน้าวัดบ้านตำแยนะครับ ซอยชยางกุล40-42 เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับด้านหลังก็มีห้องซักล้างส่วนด้านหน้าสามารถจอดรถได้ถึง2คันด้วยกันครับ ซึ่ง โครงการโมเดิร์น1นี้ครับมีทั้งหมด125หลังนะครับมีคนจับจองแล้ว 80-90% ทางด้านคุณเกตเองก็เลยมีการก่อสร้างโมเดิร์น2 อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านเช่นเดียวกัน ก่อสร้างนะครับวงกบประตูนี่ใช้ไม้แขวนนะครับส่วน บ้านนี่ทุกหลัง นะครับตอกเสาเข็มครับทั้งที่เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับแต่ว่าตอกเสาเข็มมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังครับพื้นบ้านเองก็ใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับและก็ในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี 8 รายการนะครับ มุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศ ชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติ ถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่น ติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสับครับ ถ้าเผื่อท่านสนใจครับติดต่อสอบถามหาคุณสุนันท์นะครับ 0856321118 และถ้าเผื่อใครต้องการช่างทาสีนะครับ เจริญทรัพย์เองเขามีช่างทาสีมืออาชีพคอยให้บริการเช่นเดียวกัน โทรสอบถามคุณสุนันท์ได้เช่นเดียวกันครับ รวมทั้งเบอร์ออฟฟิศนะครับ 045-314-469 ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วนะครับ อยากจะมีรถทีนี้ครับก็ตรงไป อิซูซุตังปากภาคอีสาน วารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ เขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายนอกภายในและก็เครื่องยนต์ด้วย มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูง และก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross และตอนนี้เขาเติมเต็มนะครับ มี All New Mu X ซึ่งเป็นรถ MPV ตัวใหม่ล่าสุดครับ ออกแบบโดยคนไทยเรานะครับ มีทั้งเครื่องยนต์ 1.9 และก็ 3.0 ทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดครับ มีทั้งหมด 6 เฉดสีให้คุณเลือกได้ครับ สามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้ง 4 สาขานะครับ วารินเด็ดอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับ โดยเฉพาะตัวท็อปนี่โอ้โหครับน่าขับมากครับ และก็ราคาเข้าถึงได้ง่าย ตัวท็อปนี่ให้ออปชั่นมากเลยครับ แต่ว่าราคาเพียงแค่ 1,579,000 ครับ ในขณะที่คู่แข่งตัวท็อปเหมือนกันนี่ราคา 1.8 ล้าน 1.9 ล้านครับ แต่ว่า Isuzu เพียงแค่ 1,579,000 เข้าไปเลือกซื้อและขับได้